เออ เยี่ยมกัน
เฮ้ย มุกนี้ยังไม่เลิกเหรอใช้ตั้งแต่รุ่นกูแล้วเนี่ย
เออรู้ได้ไง
ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน กูทนได้ มันเป็นงี้มา10 กว่าปีแล้วมั้ง อ่ะเป็นว่าตกลงปีหน้ากูจะเปลี่ยนบัตรประชาชนกูแล้วกูจะเกิดวันนี้ให้ได้
ต้องบอกด้วยพุธที่สองนะพุธที่สอง
แล้วกูจะย้ายเพราะเสือกไม่ตรงกับวันที่9แบบวันนี้ปีหน้าอาจจะเป็นกูอาจจะเกิดวันที่10ก็ได้มันก็
พุธที่สองมกรา
นึกเอาแล้วกัน แต่ก็น่าภูมิใจในความอุตสาหะของพวกเรา มึงพยายามให้กูเกิดวันนี้ให้ได้ทุกปี
พยายามมาหลายปีแล้ว
วันไหนถ้าตรงกับวันเกิดกูนะกูจะทำเหรียญแจกพวกมึงทุกวันเลย เอาพอจบ ขอให้ทุกคนมีความสุขขอให้ทุกคนมีความสุข
อ่า